เอาละครับผมวันนี้โฟมหกสี่จะพูดถึง กีฬานะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็น ทีมนะครับสำหรับแต่ละทีมเสื้อ นะครับสำหรับการเปิดฤดูกาลซีซั่นใหม่นะครับว่าเป็น เสื้อออกมาแบบไหนบ้างนะครับอันนี้ก็มารูปแบบอาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลก็สวยเลยส่วนแอสตันวิลล่าก็ยัง คอนเซปต์ เหมือนเดิมนะครับอาจจะมีเปลี่ยนแปลงเรื่องสปอนสปอนเซอร์นะครับ <coughs> มาถึงบอร์นมัธนะครับกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ปึ๊บ ไบรตันแล้วก็เชลซีนะครับ อันนี้ก็ ผมรู้สึกว่าผมชอบเสื้อไบรตันนะรู้สึก สวยดีเนาะแล้วก็เชลซีนะครับก็มาเป็นเหมือนลายลายน้ำหน่อยนะครับ แล้วก็คริสตัลพาเลซแล้วก็เอเวอร์ตันนะครับให้ความน้ำเงินเลยน้ำเงิน blue มากเลย นะครับคริสตัลพาเลซก็ยังเหมือนเดิมนะปราสาทแก้วนะครับไปกันต่อครับ นี่ฟูลแลมก็ได้แบบอู้ดูเท่นะครับด้วยความปกคอด้วยนะครับ อ่านะครับแล้วก็น่าจะเป็นเหมือนเว็บนะครับหน้าสปอนเซอร์เขาแล้วก็อิปสวิชทาวน์นะครับ อ่าก็จะเป็น สีน้ำเงินเหมือนเดิมเป็นขั้นๆนะครับเป็นแถบๆ <coughs> ชอบนะครับชอบข้างบนตัวฟูลแลมนะครับเออดูดูสวยเลยนะครับมาต่อครับที่ เลสเตอร์ซิตี้นะครับนี่ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับสปอนเซอร์ใหม่ด้วยนะครับเป็น บี ซี Game นะครับอ่า ก็ยังคงคอนเซปต์เป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิม ส่วนลิเวอร์พูลนะครับก็มาในรูปแบบปกคอที่เป็นเป็นแถบขาวคั่นแดง นะครับ อ่า มานี่เลยแมนเชสเตอร์ นะครับเลือดคนละสีสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับนี่ ก็ค่อนข้างที่จะเรียบง่ายเหมือนกันเรียบง่ายเรียบง่าย <coughs> ไปกันต่อครับที่นิวคาสเซิลนะครับนี่นิวคาสเซิลกับฟอร์เรนนะครับฟอร์เรนปึ๊บ ก็สวยนะครับสวยสวยดูม้าลายดี นะครับ ไปต่อครับไปต่อ นะครับ บางเสื้อบางทีมก็ยังดูเหมือน เหมือนคล้ายๆเหมือนเหมือนเดิมอยู่นะครับก็มีเปลี่ยนเรื่องสปอนเซอร์บ้างนะครับส่วนเซาท์แฮมป์ตันเออสวยเลยนะครับเสื้อเซาท์แฮมป์ตันนะครับแล้วก็สเปอร์นะครับอ่ายังมาในรูปแบบสปอนเซอร์เหมือนเดิมนะครับนี่ก็เป็นนาตีซนเฮืองมินนะครับก็ยังดูเรียบง่ายครับดูเรียบง่ายแต่ข้างบนก็ดูสวยเลย ส่วนเซาท์แฮมป์ตันนะครับมาเป็นแท็บแท็บเลยนะครับขาวกับแดงครับมากันที่ทีมสองทีมสุดท้ายนะครับเป็นเวสต์แฮมนะครับขุนค้อนกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับไอหมาป่านะครับ ไปครับผมนี่ก็ ชอบอันล่างครับดูสีเหมือน มะม่วงสุกนะครับอ่าคิดเห็นยังไงก็ลองกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้เลยสวัสดีครับ